สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับช่อง Lyn.AlLve39 ค่ะ หรือว่าอยู่กับ Toyota Pretty Lin นะคะ หรือว่าอยู่กับน้องลินคนดีคนใหม่ค่ะ วันนี้นะคะลินก็จะมาพูดถึงการแต่งตัวและก็แฟชั่นของลินอีกแล้วนะคะ เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ที่ลินจะไม่พูดถึงนะคะ รวมลุคนะคะที่ลินไปเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้มาค่ะ แต่ต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าตอนที่ลินไปเนี่ยอากาศร้อนมากค่ะทุกคน พีคสุดเนี่ยน่าจะมีประมาณ 42 คือร้อนแบบ so hot นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะว่าลุคแรกของลินเนี่ยจะเป็นลุคอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะทุกคนลุคแรกของลินนะคะก็คือนี่ค่ะ จ้าดาคือลุค Airport Look นะคะ ก็จะเป็นใส่นะคะเป็นตัวเสื้อแขนกุดนะคะ แล้วก็ใส่คาร์ดิแกนค่ะ เพื่อที่จะกันหนาวนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่เป็นกระโปรงกางเกงค่ะ คือที่ลินเลือกเป็นชุดนี้นะคะ คือแอบคิดผิดนิดนึง จริงๆ ควรจะใส่กางเกงที่มันยาวกว่านี้หน่อย เพราะว่าหนาวนะคะ แล้วก็เสื้อเนี่ยก็โอเคนะคะ ได้ความอบอุ่นจากเสื้อคาร์ดิแกนนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่าแต่ส่วนหนึ่งที่ลินเลือกกระโปรงตัวนี้นะคะ เพราะลินชอบใส่อะไรที่มันหลวมๆอะค่ะ เพราะ flight เนี่ยมันประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ ที่เราต้องอยู่บนนั้นนะคะ ก็ประมาณนั้นค่ะ พยายามเลือกอะไรที่มันแบบโค้งๆหลวมๆสบายๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ Airport Look ของลิน และต่อมาค่ะทุกคน พอตกดึกก็เลยนึกไปเรื่อยไปไม่ใช่ อันนั้นมันพี่หญิงนะคะ <laughs> นี่ค่ะ พอลุคต่อมานะคะ พอตกดึกเนี่ยของลินนะคะ ลินก็จะใส่เป็นชุดนี้ค่ะทุกคนจ้าดา ก็คือเอาคาร์ดิแกนออกนั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่หมวกใส่แว่นเพื่อความเก๋นะคะ เป็นเด็กแนวซะนี่ แล้วก็รองเท้าคู่ใจค่ะทริปนี้นะคะ ก็จะเป็น Adidas นะคะ Samba นะคะ คู่เดิมคู่โปรดของลินนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะต่อมานะคะ ทุกคนใส่ชุดนี้ค่ะ อาจจะไม่เห็นนะคะเดี๋ยวลินขึ้นรูปให้ คือลุคนี้นะคะก็คือเป็นชุดเป็นจัมสูทเป็นเดรสยีน ซึ่งลินอะเพิ่งรู้ตัวทุกคนว่าลินอะใส่ยีนแล้วถ่ายรูปไม่ขึ้นเลยไม่ชอบ วันนี้ไม่ได้ลงรูปก็คือถ่ายรูปออกมาแล้วลินรู้สึกว่าเฉดผิวแทนน้ำผึ้งอย่างเราใส่ยีนทั้งตัวไม่รอด พอตกดึกเนี่ยลินก็เปลี่ยนชุดอีกแล้วค่ะทุกคนบ้านไกลเวลาน้อยเราต้องเก็บทุกคอนเทนต์ให้ได้ค่ะลินก็ใส่เป็นชุดนี้ค่ะชาดา เซียงหงเซี่ยงไฮ้เซียงหงเซี่ยงไฮ้สาวจีนมากเวอร์เดี๋ยวขึ้นรูปไปค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะ คือชุดเนี้ยมันเป็นชุดที่แบบ ลินชอบมากทุกคนคือถ่ายออกมาแล้วสวยมากนะคะ มีวิดีโอด้วยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูปรึ้ง เป็นไงบ้างคะทุกคน คือดีอะคือชอบมากลุคนี้ก็คือไม่รู้จะพูดอะไรซื้อจาก Shopee นะคะ ตัวนี้ขอประทานโทษด้วยที่ไม่มีพิกัดให้นะคะ เพราะว่า ลินจำไม่ได้จริงๆว่าซื้อร้านไหนเพราะซื้อนานมากซื้อตั้งแต่สมัยยังไม่เป็นพริตตี้ซื้อตั้งแต่สมัยปี1ปี2แต่เพิ่งได้ใส่ครั้งนี้ค่ะทุกคน ชอบมากค่ะ ต่อมาค่ะทุกคนนาตาชา ได้ทำการออกมาแล้วค่ะทุกคน นี่ ตัวนี้นะคะก็คือว่า เป็นเดรสเปิดหลังนะคะ แล้วเราก็ปล่อยผมนะคะ เพื่อความกับเก๋เก๋กูดนะคะ แล้วเราก็เพื่อความน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion นะคะ เราก็จะใส่บูทในอากาศ 40 องศาทุกคน ฉันพยายามมาก ใครจะเห็นไหมว่าความพยายามของลินมันเยอะขนาดไหนอะ คือ it's me ชอบค่ะลุคนี้ ค่ะทุกคนแต่พอหลังจากที่เราทนไปได้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงค่ะลินก็สะกิดทุกคนนะคะในทริปนะคะ บอกว่า พอจะมีเวลาสัก 3-4 นาทีไหมที่จะให้ลินเนี่ยกลับไปเปลี่ยนรองเท้า เพราะตอนนั้นเราอยู่แถวโรงแรมนะคะ ค่ะโอเคก็กลับไปเปลี่ยนนะคะ ก็จะกลายเป็นลุคนี้ค่ะทุกคน ก็คือชุดเดิมแต่ว่าใส่หมวกค่ะ แล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ เพื่อที่จะให้ดูแบบว่าขี้เล่นมากขึ้นนะคะ ดูซุกซนดูแบบเมียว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 นะคะ ก็เป็นไงกันบ้างคะน่ารักใช่ไหมเดี๋ยวไปดูลุคต่อไปกันเลยค่ะทุกคนลุคต่อมานะคะ คือแบบไม่อยากให้ทุกคนดูเลย เพราะว่ามันคือลุคแบบชุดที่แบบไม่รู้จะใส่อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็คือนี่ เสื้อยืดเสื้อกล้ามกางเกงยีน ก็คือลุคกันตายไม่มีอะไรเลยทุกคน แต่ว่ารอบนี้นะคะ ทุกวันนะคะ ทุกคนลินจะใส่ตัวนี้ เสื้อ แบบนี้นะคะ เข้าไปเพราะว่าต้องห่อตัวทุกคนไม่ไหวมาก อากาศร้อนมากที่เซี่ยงไฮ้อากาศร้อนมากๆ ทุกคน ร้อนแบบร้อนมาก ร้อนแบบ ขอร้องร้อนแบบเฮ้ยร้อนแบบอ้ออยากตาย ร้อนอย่างนี้เลยทุกคน ไม่เป็นไรเราไปผิดเดือน มากค่ะทุกคนกับรวมลุคเซี่ยงไฮ้ค่ะ ต้องขออภัยด้วยค่ะที่รอบนี้เนี่ยแฟชั่นไม่ได้ตัดเต็มเพราะว่าอากาศร้อนจริงๆนะคะ และที่สำคัญค่ะจำนวนวันเนี่ยที่ไปก็น้อยด้วยก็เลยโอเคแฟชั่นก็ได้มาประมาณนี้ค่ะทุกคนหากใครชอบนะคะ ก็สามารถเอาไปแต่งตามได้นะคะ ยังไงนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลินด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจให้ลินด้วยค่ะ ว่าลินเนี่ยจะไปใส่บูทหน้าร้อนหรือจะไปใส่บูทหน้าหนาวที่ไหนยังไงก็รอดูนะคะกับรวมลุคของลินด้วยนะคะ ยังไงก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย